กลิ่นแปลกๆเว้ย มันเป็นกลิ่นแปลกๆเว้ย อืมทนบ่ไหว มันมันเหม็นสะบันอีหลีได้แบ่งเบิ่งแหน่โอ้ยก็มานอนตีนอนกลางคักเนาะโอ้ยเนาะ แล้วพัดลมมันเย็นเนาะ
อืมก็มันเย็นเนาะมันก็ต้องตีใส่พัดลมจักหน่อยหนึ่งแหน่ ให้มันสำบายแหน่ อืมมีความสุข อย่ามาดมนะ โอ้ย ฟินเถอะเว้ย ลมก็เย็น หอมก็หอม
ข้าวจ้าว ดมเกินไปแล้ว มันนั้นว่าเหม็น ลงไปใครให้ขึ้นมา นอนเบิ่งกันดอก โอ้ย นางผู้นี้ก็หอมคือกันตัวละเนาะ
บ้า
เข้าท่าแต่ว่า
เฮ้ย บายใจเว้ย โอ้ย แบ้ หอม
เอาลงเสียง <laughs> ลงเสียงลงเสียง ลงเสียง เดี๋ยว แบ่ง อืม ก็นอนตีคักแต่แบ่งมึงว่าบ่เบิ่งของกูกันนะว่า อืมของกูคือบ่หอมว่ะ กินตุตุ อืม กินคือบ่คือของมันว่ะของมึงคือหอมแต่สวย สวย มึงใส่แชมพูหยังคือหอมแท้ อืมกูถามมึงกันดู
กูใส่เส้นกาด
นี่โฆษณาต้องเข้าแล้วครับ <laughs> นอนดีๆลูกเป็นผู้หญิงทำไมนอนอย่างนี้ล่ะลูก มึงเป็นแม่ยิงมึงเคยนอนจังซี่ฮะ สวยเป็นแม่ยิงคือนอนจังซี่มันบ่ดีหูบ่ฮะเป็นแม่ยิงนะต้องรักนวลสงวนโตเข้าใจบ่ด่ามันแน่แบ่งด่ามันซอยกูแน่ ด่ามันแน่โอ้จักนอนจังใดล่ะนี่เออนอนจังซี่แน่แม่ล่ะเออฮู้บ่ว่ากูหวงอ่ะเนี่ย คันมีหมาตัวอื่นมาเบิ่งคลิปเขาเห็นของมึงนี่เป็นจังไดเอา โอ้เฮ็ดให้มันรู้แน่ นั่น
อ้ายกูมักท่านี่นะเปิดกูมักท่านี่เลยโอ้ยกูมักแห้ง กูมักท่านี่
นอนดีๆนอนดีๆคันมีหมาตัวอื่นมาเบิ่งคลิปนี่เอากูหวงเด้ กูเห็นได้ผู้เดียวของมึงนี่ เลี้ยงมาจนไงมึงบอกให้มันรู้เรื่องดูเบิ่งเบิ่งหมาตัวอื่นอย่ามายุ่งตัวนี้ของกู
อืมเอ้ยอย่าหยอกนะปึกเอ้ยเฮ็ดคักเถอะดอกเอ้ยถ้าเป็นรักกู
กูว่าแล้วบ่ฟังบ่ฮะว่าแล้วบ่ฟังบอกว่าอย่าอ่อยผู้อื่นอย่าอ่อยลงคลิป มึงเข้าใจบ่ ยังว่าอย่าอ่อยลงคลิปอย่าอ่อยลงคลิปกูว่าอย่าอ่อยลงคลิป
กูไม่ได้เฮ็ดหยังไงล่ะกูนอนซื่อๆพัดลมมันเย็น
ด่ามันดูแบ่งมึงด่ามันดูมันมักอ่อยเว้ย อีอ้วนเอออีอ้วนอีอ้วนอีอ้วน
โอ้ยกัดข้อกูอีกแล้วกัดอีกแล้วกูตัดเห็นอย่างอยู่กัดอีกแล้วตื่นมากระสวบกูโลด อย่าเห็ดอย่าเห็ดยังว่าอย่าเห็ด
บอกบ่ฟังเด้อบอกบ่ฟัง บอกบ่ฟังว่าอย่าอ่อยเป็นแม่ยาแม่ยิ่งไหนรู้ยาอยู่จักอ่อย พอ อย่าหยอกกัน
กูไม่ได้เห็ดอย่างไรมันเห็ดก่อนเห็นบ่น่ะเบิ่งน่ะนอนอยู่ดีๆก็มากวนน่ะ
กับมึงมักอ่อยมึงมักอ่อยนี่มึงมักอ่อยยังว่าอย่าอ่อยเนี่ย
มึงสู่เมียตีครับเปิดมึงสู่เมียมึงตี
ตอนนี้ข้าวสวยก็ อ่ารู้สึกว่าจะเป็นเมนนะครับ โอ้ย หยุด หยุด พอแล้ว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 เลิกหยอกกันพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
พ่อกับพ่อพ่อกูก็นอนพ่อกันดอก แก้วของกูมันแก้ว